สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Ranger X นะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ trait กันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้ ถึงรู้ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าความหมายมันคืออะไรเนาะเพราะว่ามันจะมีเป็น stat พิเศษสำหรับโหมดเกมนี้นะครับเราอาจจะไม่เข้าใจในส่วนของบางอย่างเลยวงเล็บไว้ว่าบางอย่างแล้วกันเนาะ เพราะว่าอาจจะดูเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้ยากเนาะ เราต้องเรียนรู้กันก่อนนะครับ สำหรับ trait ในเกมนี้ก็จะคล้ายๆกับเกมอื่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Anime Vanguard นะครับ ก็คือเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนั่นเองเนาะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเสริมทุกความสามารถให้กับตัวละครอยู่แล้วนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม damage เพิ่มเลือด เพิ่ม ลดราคาไม่ใช่เพิ่มราคาแหมจะบอกว่าเพิ่มราคาซะแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องแยกแยะก่อนว่าในเกมนี้ HP มอนเนี่ยมีเรียกว่ามีผลนะครับHP unit เราเนี่ยมีผลเนาะนี่เลยนะครับหรือว่าค่าเลือดของเรานั่นเองเนาะนี่เราสามารถดูรายละเอียดได้โดยการที่กด detail ตัวนี้นะครับ detail all หรือเปล่านี่ detail all เนาะเราจะดูได้นะครับว่าตัวนี้ชื่ออะไรนะครับธาตุอะไรเนาะระดับเท่าไหร่ระดับอะไรส่วน ability ก็จะแยกเป็นหัวข้อไว้นะครับก็จะมีเป็นชื่อ ability อยู่นะครับนี่เห็นเปล่าแล้วก็ damage ที่ ability นั้นทำได้คือ 600% ของค่า damage ตัวละครนั้นๆนี่เอง ability cooldown คือค่า cooldown ของตัวละครนะครับว่าเอ้ยเนี่ยถ้ามันใช้ skill ไปแล้วหลังจากอีกกี่วินาทีนะครับถึงจะใช้ skill อีกทีหนึ่งนั่นเองเนาะนี่คือค่า cooldown ability ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะนี่เราก็จะมีตรงนี้สำคัญเลยนะครับค่าความแม่นยำของ skill นั่นเองเนาะaccuracy นะครับ อาจจะถูกไหมเนี่ยช่างมันนะครับเรียกว่าค่าความแม่นยำของ ulti นั่นแหละอยู่ที่ 70% นั่นเองนี่นะครับแปลว่า ulti เราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะโดน 100% นะครับมันก็อาจจะมีโอกาสพลาดได้นั่นเองถ้ามอนเนี่ยมีค่า evade หรือว่า evade ว่า evade ไม่รู้นะครับตัวนี้ค่าหลบหลีกเรียกว่าอัตราการหลบหลีกแล้วกันไม่ค่อยเก่งอังกฤษขอเรียกภาษาไทยง่ายๆนะครับ performance ก็คือ ความสามารถนะครับว่าทำอะไรได้บ้างเนาะperformance ตัวนี้ cost นะครับก็คือราคาเนาะ limit spawn ก็คือใน map เนี่ยเราสามารถ summon ตัวนั้นได้กี่ตัวนั่นเองอย่างซงยูดูเนี่ยได้ตัวเดียวแปลว่าเหมาะกับ 0.1 อันนี้เราอยู่ที่เราดูเลยเนาะเวลาการปล่อยนะครับในเกมนี้จะมี cooldown ในการปล่อยตัวละครนั้นๆด้วยนะครับก็10วิเนาะสมมุติถ้ามันตายนะครับถ้าเจ้าซงยูดูเนี่ยปล่อยออกไปแล้วแล้วมันตายก่อน10วิเนี่ยเราก็จะยังไม่สามารถปล่อยมันได้นั่นเองเราจะต้องรอมันหายไปจาก map ก่อนนั่นเองเนาะเลือด 6,700 นะครับ damage 2,300 2,340 นะครับAttack cooldown นี่คือ speed การโจมตีนั่นเอง 0.9 วินาทีนะครับระยะ 12 วิ่งเร็ว 2.3 ตรงนี้เนี่ยความสามารถของการวิ่งเร็วเนี่ยมีผลสำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นนะครับถามว่าในเกมนี้ตัวไหนวิ่งเร็วสุดจากที่เห็นคือนารูโตะนั่นเองนะครับ 8.2 แล้วนะอันนี้ส่วนตัวได้มานะครับ 8.2 อันนี้วิ่งเร็วมากแบบสุดๆไปเลยนะครับจากที่เห็นคือมอนน่าจะเร็วสุดในเกมแล้วถ้าใครมีเร็วกว่านี้ลองคอมเมนต์ดูนะครับไม่แน่ใจว่า หลังจาก EVO ไปแล้วมันจะวิ่งเร็วกว่านี้ไหมนะครับหรือว่าโกคูจะวิ่งเร็วกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของค่า stat ของตัวละครจริงๆมันจะมีอันสุดท้ายด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอาไปพูดถึงทีหลังแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพมากกว่าเนาะก็พูดตรงนี้หัวข้อไปแล้วกันCritical Chance คืออัตรา Cri Critical Damage คือ Damage Critical ส่วนไอ้ตัวนี้เป็นค่าอัตราหลบหลีกนะครับที่เราจะสามารถหลบมอนได้นี่ Skill Resistance คือการต้าน skill นะครับอันนี้จะคล้ายๆกับ Anime ไม่ใช่ Anime สิ Ranger นะครับมันจะมีการหลบ skill ด้วยนั่นเองเดี๋ยวมาดูในส่วนของ trait กันบ้างว่าทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวจะซูมจอให้นะครับเผื่อจะมองไม่เห็นกันเนาะ เอ็นดูนะฮะเอ็นดู ช่างมันนะฮะนี่อันนี้ก็คือเพิ่มค่า HP นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ขั้นด้วยนะครับยิ่งขั้นสูงๆก็จะมีการเพิ่มค่า HP ที่สูงขึ้นนะครับเนาะนี่ก็จะมีตั้งแต่1-3นั่นเองโดย3เนี่ยก็จะเพิ่มอัตราเนี่ยออกยากหน่อยนะครับแต่จริงๆก็ไม่ยากหรอกถ้าเราเกลือนะครับโดยที่ขั้นแรกเนี่ยเพิ่ม HP อยู่ที่ 5% นะครับขั้น2 7% ขั้น 30% เนาะระยะก็เหมือนกันนะครับขั้นแรก 5% ขั้น2 7% แล้วขั้น3เนี่ย 10% นั่นเองอันนี้เราทำความเข้าใจกันง่ายๆเลยคือ HP คือค่าเลือดของตัวละครเรานะครับเพิ่มเลือดก็คือมันจะถึกขึ้นนะฮะนี่แล้วก็ระยะเนี่ยก็จะทำให้เราตีไกลมากขึ้นนะครับถามว่าระยะส่งผลต่อตัวตีระยะประชิดไหมส่งผลนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาระยะไปใส่ให้กับตัวแท้งเนี่ยตัวแท้งมันจะไม่ได้ยืนชิดกับมอนนะครับมันจะทำให้ไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ยไอ้ตัวละครที่อาจจะเป็นตัว damage ที่ยืนหลังเนี่ยต้องไปยืนหน้าแทนเนาะถ้าเราบวกระยะมากเกินไปกับตัวแท้งนั่นเอง ในที่นี้ถ้าใครจะดูไม่เป็นนะครับว่าเอ้ยพี่ครับตัวแท้งกับตัว damage มันแยกกันยังไงก็ดูง่ายๆเลยคือเรื่องของค่าเลือดนะครับยิ่งตัวไหนเลือดเยอะนะครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องดู damage อย่างเดียวนะเราต้องดูที่เลือดนะครับถ้าเราอยากดู damage ว่าเอ้ยพี่ครับเนี่ยซองจินู damage ตั้ง Triple S ทำไม damage น้อยกว่าโบลี่เราดูที่ค่า DPS ได้เลยนะครับนี่เห็นปะ เจ้าซองจินูเนี่ย DPS เยอะกว่าเท่าตัวเลยนะแทบเกือบจะเท่าตัวตั้ง 1,000 เลยนะต่อให้ stat มันกากกว่าก็ตามแต่นะครับในส่วนของ speed เนาะเห็นปะ นี่ตัวนี้ก็คือตัว damage นะครับก็คล้ายๆ Assassin แหละนี่ครับ โบลี่เนี่ยเป็นตัวแท้งเพราะเลือดเยอะนะ อันนี้คือเรามีภาค 0.1 เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับโอเคเนาะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูส่วน Superior ก็อย่างที่เรารู้กันเลยคือคนเบ่งกล้ามนี่เพิ่ม damage แน่นอนเนาะขั้นแรก 5% ขั้น 2 7% ขั้น 30% เหมือนกันเลยนะครับมาต่อกันที่ part ม่วงกันบ้างอันนี้ไปกันอย่างรวดเร็วเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของการหลบหลีกด้วยนะครับว่ามีผลสำคัญมากน้อยแค่ไหนนั่นเองเนาะ Brutal นะครับอ่านว่า Brute หรือ Brutal เนี่ยน่าจะ Brute หรือเปล่านะครับเพิ่ม damage อยู่ที่ 15% นะครับตัวนี้เหมาะกับตัว damage เนาะ sniper ก็เหมาะกับตัวระยะยิ่งระยะเยอะยิ่งดีนะครับยิ่งตีไกลยิ่งจบเร็วนั่นเองเนาะนี่ sniper นะครับบวกระยะอยู่ที่ 15% เช่นเดียวกับ Brute เลยนะฮะ ส่วนแท้งนะครับเพิ่ม HP อยู่ที่ 15% นั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับอันนี้จะต้องพูดถึงนิดนึงเรื่องของการลดราคาเนาะการลดราคาถามว่าส่งผลต่อตัวเกมมากไหมส่งผลเยอะในระดับหนึ่งเพราะว่าลดราคาเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการปล่อยตัวละครได้ถี่มากขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ในที่นี้จะมีเรื่องระบบเกียร์ด้วยว่าเอ้ยเกียร์ไหนควรใส่ให้ตัวไหนเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีด้วยนะครับตรงนี้ นี่เห็นเปล่านี่เกียร์มันจะมีค่าอัตราการหลบหลีกให้ด้วยนี่เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตรงนี้ มาดูกันต่อนะครับสำหรับค่าลดราคาก็จะลดราคาในส่วนของการปล่อยตัวละครนั่นเองอันนี้ไม่แน่ใจว่าลดการอัปเกรดไหมยังไม่ได้ทดสอบขออภัยด้วยนะครับลดราคา 10% นะครับก็อย่างเช่นโบลี่ตอนนี้เนี่ยมันใส่เป็นในส่วนของผ้าคลุมนะครับตอนแรกค่าปล่อยมัน 2,000 เนาะพอเราใส่ผ้าคลุมไปมันลดราคา 20% ก็จะเหลือแค่ 1,600 เท่านั้นนั่นเองอันนี้เผื่อใครไม่เข้าใจนะครับมาดูกันที่ Jokester ตัวนี้นะครับจริงๆเขาจะมีแคปชั่นบอกว่ามันทำอะไรได้เนาะแต่ว่าเราไม่รู้เปอร์เซ็นต์นั่นเองทำไมเขาไม่บอกเปอร์เซ็นต์ไปเลยช่างมันนะครับ Jokester ตัวนี้เป็น Branch Stat นะครับก็คือเพิ่ม damage 5% เพิ่มระยะ 5% แล้วก็เพิ่ม HP 5% นั่นเอง มาต่อกันที่ part เหลืองกันบ้างนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมเลื่อนไม่ได้โอเคเลื่อนได้แล้วโทษทีนะครับ นี่ สำหรับค่า part เหลืองนะครับ trait เหลืองไม่รู้จะเรียกยังไงดีเพราะว่าติด trait ขออภัยด้วยนะครับเจ้า trait เหลืองตัวนี้เนี่ยจริงๆมีเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับมันจะมีเปลี่ยนชื่อบางตัวเนาะในวิกิถ้าใครหาเนี่ยไอ้ตรง Blitz ตัวเนี้ยมันจะเป็นCrack Shot นะครับแต่ว่าเราเรียก Blitz ไปเลยแล้วกันเนาะ Blitz ตัวนี้นะครับจะช่วยเพิ่มระยะแบบเยอะมากก็คือ 25% นั่นเองนะครับมาที่กัน Juggernaut นะครับ Juggernaut ตัวนี้บวก HP 25% เหมือนกันนะครับเห็นเปล่าเราจะเห็นว่าไอ้ตัวเพิ่มระยะเนี่ยมันถูกอัตราการออกเยอะสุดเนาะก็แปลว่ามันน่าจะกากสุดใน part เหลืองนั่นเองแต่จริงๆแล้วนะครับตัวไหนที่เพิ่มระยะแล้วเก่งมากๆนะครับอย่างเช่นตัวที่ตีไกลโกคู EVO ก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนตีไกลบ้างโบลี่ก็พอได้นะครับก็พอใช้ได้เนาะถ้าใครหา part อื่นไม่ได้จริงๆแต่ส่วนตัวแนะนำว่าถ้าเล่นง่ายๆเลยคือ Jokester นะครับง่ายสุดแล้วไม่ก็ลดราคาเนาะประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้า Juggernaut กับJokester ตัวนี้ก็แล้วแต่คนเลือกก็ใช้แล้วกันนะครับส่วนตัวละครเดี๋ยวจะมาพูดกันอีกทีว่าตัวไหนเหมาะกับตัวไหนเนาะมาต่อมาเป็นมิเลียนตัวนี้นะครับไอ้รูปกล่องตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดราคานะครับอยู่ที่ 20% เลยนะตัวนี้โคตรเยอะเลยนะแต่จริงในวิกิของ Ranger เขาเรียกบังเกอร์นะครับก็ไม่รู้ว่ายังไงนะช่างมันนะครับ เขาคงเปลี่ยนตอนเปิดเกมแหละและอันสุดท้ายนะครับใน part เหลืองคือ Violet ตัวนี้นะครับ Violet ช่างมันนะครับ Violet อะไรวะ นี่นะครับช่วยเพิ่ม damage 20% นะครับเอ้ย 25% สิเพราะมันเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้จริงๆเราก็จำง่ายๆเลยคือตัวไหนที่เป็น part เหลืองก็เพิ่ม 25% แทบจะหมดเลยยกเว้นการลดราคาประมาณนั้น มาดูกันที่4 part สุดท้ายคือ trait รุ้งนะครับ4 trait สุดท้ายคือ trait รุ้งเนาะตรงนี้อาจจะต้องอธิบายนิดนึงเพราะว่ามันมีอันนึงที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะมาดูกันที่ตัวนี้นะฮะไอ้เจ้าปีกตัวนี้เลยนะครับสำหรับปีกเนี่ยจะเพิ่มระยะ 50% นะครับเพิ่ม damage 50% เพิ่ม HP 50% แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกให้ถึง 30% เลยนั่นเองนะครับก็แปลว่าตัวไหนที่มีค่าอัตราการหลบหลีกอยู่แล้วก็จะพิ้วขึ้นไปอีกนะสามารถหลบ damage ได้เลยนะครับเห็นปะเนี่ยอย่างนารูโตะนะครับในร่าง rare นะอัตราการหลบหลีกอยู่ที่ 30% ถ้ามีผ่าน trait นี้นะครับก็จะเพิ่มเป็น 60% ถ้าเราใส่ของให้ไปอีกก็จะเพิ่มเป็น 90% นั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่ามันตันสูงสุดที่เท่าไหร่เนาะอันนี้ไม่ชัวร์จริงนะครับ เนี่ยบางตัวมันจะไม่ค่อยมีเนาะ ไอ้พวกที่มีค่าอัตราการหลบหลีกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น Assassin นะฮะในหมวดหมู่ Assassin เนาะ มันจะมีพวก Tank Fighter Assassin Carry Mage อะไรพวกเนี้ยมันก็คล้ายๆกับ RV แหละแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะจำกัดเป็นน่าจะ3อย่างนะครับก็คือ Tank Damage แล้วก็ Damage ระยะไกลประมาณนั้นเนาะ เราเอ๊ะไม่ใช่สิเป็นตัววิ่งนะครับ เรียกเป็นตัววิ่งก็ได้นะนารูโตะเป็นตัววิ่งนะครับมันก็เลยมีอัตราการหลบหลีกนั่นเอง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าอัตราการหลบหลีกมีความสำคัญยังไงทีหลังแล้วกันเนาะมาต่อกันที่เจ้าตัวนี้นะครับ Capitalist เนาะนี่Capitalist นะฮะ นี่เลยนะครับลดราคา 50% นะครับบวก damage 50% แล้วก็บวกเลือดอีก 50% นั่นเองแล้วก็ทีนี้นะครับเวลาเรา summon นะครับมันจะมีเพิ่ม cap อยู่ด้วยนะครับสมมุติว่าเราปล่อยไปในส่วนของซนยินูไปนะครับตอนแรกเนี่ยมันปล่อยได้แค่ตัวเดียวเนาะนี่เลยนะครับไอ้ limit spawn ตัวเนี้ยมันก็จะเพิ่มบวกไปอีก1นั่นเอง ไม่ต้องสมมุตินะครับเนี่ยมันปล่อยจริงๆทรงได้1ตัวนะครับแต่ถ้าเรามี part ไอ้เจ้า Capitalist ตัวนี้นะครับ มันก็จะเพิ่ม เจ้าทรงยูดูเพิ่มไปอีก1ตัวได้นั่นเอง0.25 นะครับนี่เลย มาดูกันที่ Duplicator บ้างนะครับ Duplicator คือตัวปั๊มนั่นเองนะครับปั๊มตัวเนาะเวลาเรา summon ไปนะครับตัวนี้ไม่จำกัดเลยนะว่าเราจะใช้กับตัวไหนก็ได้นะครับเนาะ HP เพิ่ม 100% Damage เพิ่ม 100% นะครับแล้วก็เวลาเรากด spawn เนี่ยสมมุติว่าเราใช้ทรงยินูนะครับปล่อยไปอีกทรงอีกแล้วนะครับราคา 2,000 แต่ทีนี้ถ้าเรามีเจ้า part trade เรียก part อีกแล้วโทษทีนะครับ trade เป็นเจ้า Duplicator ตัวนี้เราจะปล่อยได้2ตัวในการกดปล่อยครั้งเดียวนั่นเองอันนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับถามว่าดีกับตัวอะไรบ้างก็เป็นตัวพวกที่มันปล่อยได้แบบน้อยๆนะครับราคาแพงๆถ้าได้อันนี้ไปก็คือเหมือนได้เบิ้ลเลยนะครับ2ตัวดีกว่าตัวเดียวอยู่แล้วนะครับและ trait สุดท้ายนะครับแม่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วมันคือ unique นั่นเองนะครับก็คือ Civilian นะครับอ่านผิดขออภัยนะครับจริงๆ part เก่าเขาน่าจะชื่อ One Above All นะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ เพิ่ม damage 300% นะครับเพิ่มเลือด 300% เหมือนกันนะแบบ 300% นะครับแล้วก็เพิ่มระยะ 50% นั่นเองเนาะและลดการ spawn นะครับหรือว่าการปล่อยเนี่ยได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนี่เราได้มาในส่วนของมาดาระแล้วนั่นเองเนาะนี่มาดาระปล่อยได้2ตัวนะครับตัวไหนที่ cap 1ถึง cap 3เนี่ย part อันสุดท้ายเนี่ยดีที่สุดนั่นเองเนาะอันนี้ก็คิดกันแบบง่ายๆโง่ๆเลยนะครับประมาณนั้น ก็คือเจ้า part สุดท้ายเนี่ยดีสุดนั่นเองเนาะเดี๋ยวพาไปดูค่าหลบหลีกก่อนว่ามันดียังไงนะครับในโหมดเจ้าบอสอีเวนต์ละกันนะครับสำหรับเจ้าอัตราการหลบหลีกเนาะอัตราการหลบหลีกนี้นะครับน่าจะนับกับทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นตีธรรมดาหรือ skill นั่นเองเนาะ ไม่แน่ตัวละครในอนาคตจะมีเป็นตัว buff มาด้วยนะครับตัว buff ตัว heal ตัวฟาร์มเงินในอนาคตน่าจะมีนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ ตัวฟาร์มเงินไม่แน่ว่าจะมีไหมแต่ตัว buff น่าจะมีแน่นอนนะครับตัว buff ตัว heal เนาะ อนาคตน่าจะมีนะครับนี่มาดูที่ยูตะเลยนะครับตัวนี้เราจะเห็นได้ว่ายูตะเนี่ยมันจะมีค่าแฝงตัวนี้นะครับเรียกว่าค่าแฝงอะไรเนาะความแม่นยำอยู่ที่ 95% นะครับอัตราคี 25% ตัวปกติพวกนี้ไม่สามารถ critical ได้ถ้าเราไม่มีของนะครับเราสามารถกดดูที่ตัวนี้ได้ปะเนี่ยค่าความแม่นยำอยู่ที่ 70% นะครับจากที่ดูเนี่ยไอ้พวกธาตุมืดจะแม่นกว่าพวกธาตุปกติไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยวเอ้ยเดี๋ยวธาตุมืดเหมือนกันโอเคถูกแล้วนะครับ ตัวที่เป็น Evo กับตัวที่เป็นธาตุเนี่ยน่าจะแม่นกว่าปกติเนาะหรือว่าเป็นแค่ระดับ Mythic อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่า สุ่ม Mythic ไม่ออกนะครับอันนี้ขออภัยด้วยที่ไม่ได้เอามา test ให้ดูจริงๆนะครับนี่เห็นปะ ยูตะเนี่ยก็จะมีอัตราการหลบหลีกนี่ที่เราเห็นขึ้น miss เมื่อกี้นะครับมันคืออัตราการหลบหลีกของยูตะนั่นเองเนาะ คืออัตราการหลบหลีกมันอยู่ที่ 80% คือเรามีโอกาสตีโดนไม่เยอะมากขนาดนั้นนะครับก็คือไม่ได้ 100% แบบตัวปกตินั่นเองเวลาตัวไหน skill ใส่ก็อาจจะว่าวก็ได้นะครับแล้วก็ค่านี้นะครับไอ้เจ้า SRESE ไอ้ SRES นะครับตัวนี้เนี่ยคือค่าต้าน skill นะครับถามว่าต้าน skill คืออะไรนะครับเวลาเรา skill อย่างเช่นสมมุตินะครับโบลี่เนี่ยเรา skill อยู่ที่ประมาณสัก10,000อาจจะได้คิดง่ายๆนะครับมันจะเอามาหักลบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับมันคือค่าต้าน skill นั่นเองอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับCritical Chance กับCrit Damage อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะนี่เห็นเปล่าเนี่ยคือยูตะมันสามารถหลบการโจมตีของเราได้นั่นเองเนาะนี่นะครับเพราะว่ามันมีค่าอัตราการหลบหลีกตัวนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ skill resistance เนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะต้าน skill นั่นเอง ก็ประมาณนี้กันนะครับน่าจะเป็นอะไรที่ฟังง่ายเข้าใจง่ายแล้วเนาะถ้าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไปได้นะครับแล้วก็เรื่อง trait ที่เหมาะกับตัวละครไหนก็จริงๆมันเล่นได้หมดเลยนะครับขอแค่ได้พัดรุ้งมาเนาะถ้าเป็นพัดรุ้งเนี่ยสบายมากนะครับแต่ถ้าเป็นพัดเหลืองถ้าแนะนำก็คือ ลดราคาน่าจะง่ายสุดนะครับแต่ว่าถ้าต้องการแท้งก็เอาเป็นพวกJuggernaut ให้ตัวแท้งไปแล้วกันโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ